สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้พามาเบิงหญ้า ว้ายดินแตก แบบนี้ แตกแนวนี้แห้งแนวนี้หญ้ามันสิรอดบ่พาพี่น้องมาเบิงว่าหลังจากที่ปลูกแล้วอ่าปล่อยดินแห้งแตกแนวนี้มันสิเกิดบ่เดี๋ยวเราไปเบิงกันเลยค่ะ เบิงติล่ะค่ะพี่น้องกองขี้กระเดือนใส่เดือนคือซะมาหลายแท้ สิรอดบ่แปลงหญ้าข่อยคือมาหลายแท้เฮ็ดจังได๋จังสิแก้ปัญหาได้ พี่น้องผู้ใดที่เจอปัญหาแบบนี้เป็นกองมูลไส้เดือน เบิ่งคลิปยาวๆเลยเด้อจ้า เดี๋ยวจะบอกวิธีว่าเฮ็ดแนวใดมันจังสิบ่มีกองมูลไส้เดือนแบบนี้นะคะ เห็นบ่ โดนเครื่องตัดหญ้า แล้วมาเบิ่งดินแตกระแหงแนวนี้ มันสิรอดบ่หญ้ากำลังขึ้นได้ค่ะพี่น้องเพราะว่าปล่อยแปลงให้แห้งนะคะ ดินแตกแนวนี้สามารถเอาน้ำลงได้เลยเด้อค่ะขังน้ำไว้ สามถึงห้ามื้อใส่ปุ๋ยคอกใส่ปุ๋ย